หานะจนไอ้โดนเหยียดยามมาก่อนว่าเปิดสิทธิ์เห็นขาวอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าโชคอำนวยที่สาวคนสวยจะหันมาใส่เอวลอยเป็นบุญตาได้เห็นเมื่อก็ขาอ่อนหน้าท้องแบนขาวจนพอนี่แล้วใจ สวอย ผู้ใดสิว่าเก่าหาว่าบ่เรียบร้อยแต่ความเห็นอ้ายคนต่ำต้อยขอบคุณเลียวลอยหลายๆเด้ออีหลีเด้ออีหลีเด้อเห็นแล้วเพ้อบังตาข้างดอกตาข้างยังสันทางในจอบบึงแต่มองเอิงหากบ่ได้ บ่ได้ยันตีอ้ายบ่แม่นคน บ่แม่นคนยันตีอ้ายบ่แม่นคน สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็ยังอนุญาตให้คนต่อไปได้มองเห็น ขอโทษหลายๆที่อ้ายมองนานเกินความจำเป็นเป็นห่วงสะดือเนื้อเย็นยานหนาวสั่นเป็นหวัดเป็นไอ เจ้ามีน้ำใจเปิดโปร่งผิวในร่มผ้าช่วยชีวิตให้มีชีวาบำรุงสายตาผู้ยากไร้ บ่แม่นหัวงูล่วงเกินชมตัวด้านจิตใจแค่มองก็เป็นกระแสเสริมแรงให้ใจยืนสู้งานบอกเกิดบ่ฝัน บอกเกิดบ่ฝันเปล่าแรงงานคืออายคืออายสาวคนไข้เพิ่นไก่ห่างเห็นน้ำทางเจ้ายางเว้น ยางเว้นคือเห็นอายบ่แม่นคน บ่แม่นคนคือเห็นอายบ่แม่นคน โลกนี้ใช่มนเพราะว่ามีคนแบบเนื้อกลอยขอพระคุณสาวเอวลอยที่เจ้าเกื้อกูลเป็นบุญตา ช่วยคนคืออายได้รู้ว่าโลกนี้ยังสู้พาดึงใจให้ลืมปัญหาวันละเวลาก็เกินพอดีอยู่นอ ดีอยู่นอตะกายอยากขอเอาไว้ ดักเอาไว้อย่าเปิดลายอายเป็นห่วงยันซุ้มใจบอกกวงบอกกวงเขาปองร้ายระวังทางระวังทางเขาปองร้ายระวังทาง ให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเด้อ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ ยีไป ยืน
ลงสะอื้นแต่งงานน้อง ก้มลงผูกเนื้อทองน้ำตาน้องรีบผูกแขน แถมยังอิจฉาเจ้าบ่าวสูงยาวร่ำรวยมาแตนเราขับอีแตนแท้ออดี งาม วันแต่งงานล้อคนจานจอดข้างรั้ว ยกชามถ้วยเข้าครัว ตาต้มแกงแบ่งล้นลาม สมกันเจ้าสาวจะบ่าวเห็นเราเขาเหมือนแต่หามแต่งเถิดคนงามที่ยอมตรอมใจ กบผูกแขนหัวใจหูหดน้ำตายดรถไฟผูกแขนผูกให้แฟนของน้องเส้นหนึ่งผูกผ้าพึ่งสองเส้นใส่ขวากันไม่ไหวโทเอ้ยน้ำตาน้องวิวาเจ็บอกเหลือแสนเขามีแฟนคนรวยมีเงินเราต้องเดินข้อตกหน้าอายหยิบเอาไฟผูกแขนแขนยันกลางพาขวัญตื้นตันไปหมดน้ำตาโยดรถไฟ ผูกแขน แน่น้องจ่าบ่มางานน้องพี่คงบ่มองน้ำตาอายบ่ลนบ่ลนน้ำตาอายบ่ลนบ่ลนน้ำตาอายบ่ลนบ่มาแต่ต้นน้ำตาอายบ่ไหลบ่อยากไกลเจ้าบ่าวมีตังบ่อยากไกลเจ้าบ่าวมีตังไปตามทางคนจนสิไปทนกินกำกำไปกลางสามสูนมาตองมาตองไหลน้ำตาน้องยามผูกแขนเพิ่นแขนเพิ่นละแขนเพิ่นแขนเพิ่นแขนเพิ่นละแขนเพิ่นแขนเพิ่นแม่นางเอ้ยยศน้ำตาสั่งบ่ทันได้เงินสั่งไหลล้นบ่อยู่บ่หยุดสั่งไหลล้นบ่อยู่บ่หยุดสั่งไหลล้นบ่อยู่ พี่ไป รอน้ำตาคลอก่อนผูกแขน อยากหาคนผูกแทนคือเบิ่งคักเลย ถึงคิวเราเขาแทบสุด วันนี้แฟนเราเขาแต่งหมดแรงใช้เรื่องสมมุติหัวใจแทบหยุดสุดลงใน งาน ผูกแขนน้องตามองขึ้นหัวไม่รู้ตัวน้ำตามันหยดเปียกไปหมดรถไฟผูกแขนอีกไอ้แฟนของน้องมองดูอยากเป็นผู้ไปตอนเจ้าเบ้าตอนเจ้าสาวให้ตายเขียดอยากจะแปลงเป็นนกอินทรีโฉมคนดีมาเป็นของเราอยากจะแปลงเป็นไดโนเสาร์ขาดน้องเยานี้ตอนผูกแขนอยากฆ่าแฟนน้องโยนลงเหว
ยินเสียงจักกะจันหอง ก้องป่าพนาดอนคือเป็นตาอ่อนซ้อนหำฮอนซ้อนโอ ปอบคุณโสคนลาเอามือเสร็จน้ำตาไม้หนาออกมาทง หัวใจโกนจงโปงเพราะป่านองขาดน้ำเยื่อมแรงถ้าแต่ฝน อกเอ้ยหัวจะหนักโอนตูนป่านหินหล่นลงมาติ่งแม่คมหิงบังคับต้องรับคำหนัวทำเสือ แต่หัวใจอาลัยเพื่อคิดถึงเธอเมื่อลอยเถือ เมื่อลอยเถือ ผู้เสี่ยวเป็นเมียเปียกันมาแต่น้อยน้อยสาวท้องแหล่แม่สมอน คิดฮอดเด คิดฮอดแก้วกำก่อน คิดฮอดตอนเสนีย ตัดสินใจมานะเพื่อสิจาให้นางอู จ้องเป็นแฟนเป็นสู่อยู่ในใจบ่เคยเปิดเพราะแต่เกิดเรื่องขึ้นสวงสะอื่นแม่นทำหอน อ่อนซ้อนเด โอ้ย เดนอนี่ อย่างมานาเวลาเศร้าหัวใจเบาพ่อป่านนุนแดดกำลังความอุ่นหัวใจหมุนจิ๋วจิ๋วลอยหลิวบ่อยู่คิงใจจังได้จังบ่อยู่กับเหนือกับคิงจังสีน้อเนาะเป็นอย่างน้อเนาะ
เป็นจังไดเนาะมื้อนี้คือส่งห้ำฮีห้ำฮ้อนแท้เนาะ
ว่าคิดหอดเขาสันได้เดี๋ยวนี้อาย
คิดฮอดไผ
เอ้ากระสาวท้องแหล่ผู้สาวผมอันนี้
โอ้ยคิดฮอดก็ได้แต่คิดฮอดนั่นล่ะอีเมียแล้วบ่มักเสียจังไดซั่น
หน้าติดกันปานได้ก็บ่ได้มาพอกันจักเถื่อได้เดี๋ยวนี้อาย
ข้าสั่นเอาจังสี่บ่ โตกระจอบอยู่หน้านี่ล่ะอาเทื่อเขาเจ้าออกมาให้มาหน้าก็สิพ่อได้บ่ได้จากัน เดี๋ยวอ้ายสิเอาหัวอีแดงนี่ไปลามทางหุ่นหาเด้อ
เอาจังสันเนาะไอ้ายเนาะเดี๋ยวผมติดทาเขาอยู่นี่แหละครับ ไปเอาว่าไปลาม
ท้องแหล่ ท้องแหล่ออกมาหน้าสุมือสุมือตัวอีเมลมาอัดนำคันแท่หน้า
ใจบ่อยู่กับเหนือกับคิงจักเถียจะว่าเป็นแนวใด
คิดว่าสิพอไอ้บุญนักจากมือ แต่ว่าไอ้บุญนักก็สิหนีไปเอาเมียใหม่แล้วล่ะวะ ท้องแหล่ก็มีความหวังปานใดดอก เอ้า
ท้องแหล่ แม่นท้องแหล่ป่ะน่ะท้องแหล่
ไอ้บุญนัก
ท้องแหล่
ไอ้บุญนักอีหลีบ่อายไอ้บุญนัก ไอ้บุญนัก
อ้ายก็กินหัวท้องแหล่แห้งแต่ท้องแหล่
ท้องแหล่บ่คิดเลยว่าสิมาพอไอ้บุญนักอยู่หน้ามื้อนี้น่ะ
ที่อายบ่ได้มาหานั่นเพราะว่าแม่อายนั่นกีดกันบ่ให้อายมาสันได้ท้องแหล่ท้องแหล่แต่ต่อจากนี้เป็นต้นไป อายสัญญาว่าอายสิดูแลท้องแหล่เป็นอย่างดีเด้อท้องแหล่อายสิบอกอีแม่มาสู่มาขอเด้อท้องแหล่
อีเมไอสิยอมบ่ละอาย
เป็นจังใดเราก็ต้องยอมได้ท้องแหล่ท้องแหล่สัญญากับอายได้บ่ว่าท้องแหล่สิฮักอายผู้เดียวนะท้องแหล่
ท้องแหล่ฮักไอายผู้เดียวไอ้บุญนักต่อไปนี้สิเกิดอีหยังขึ้น อายพร้อมที่จะสู่ไปกับท้องแหล่ ที่ก้าวผ่านทุกอย่างไปน้ำกันได้บ่อาย
อายพร้อมนะท้องแหล่อายพร้อมสิสู่ไปกับท้องแหล่เด้อท้องแหล่
มันพอกับแม่เขาสิกีดกัน จากมือนึงเขาต้องกลับมาหักกันให้ได้เด้ออายเนาะ
สั่นละท้องแหล่อายหักท้องแหล่เด้อ
ท้องแหล่ฮักอายหลายเด้อ
อย่าเทียมอายไปใส่เด้อท้องแหล่เด้อ กะดนแล้วเนาะที่เฮาสองคนสู้มานำกัน กว่าสิฮอดฟังฝันมีรถมีบ้านสมดังตั้งใจ ผ่านฮ้อนผ่านหนาวสู่ทุกข์สู่ยากกันมาแพ้ตายเจ้าบอกเคยทอดใจ ยอมอยู่ข้างกายด้วยคำว่าแค่
บ่มีข้อแม้ย้อนคำว่าหักคำเดียวสั้นๆที่ตกลงสร้างฝันหวังดูแลกันด้วยใจจริงแท้ อย่าปล่อยมือกันเด้อถ้าเจอปัญหาเข้ามารังแก จับมือแน่นๆจนเฒ่าจนแก่ขอแค่ดูแลด้วยคำว่า เรา
อยากถามหัวใจว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่น้ำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพันยันเจ้าไว้วันสันเดเด ลา
แค่เห็นหน้าคนดี น้องก็เศร้าเมื่อยบอกแค่เรื่องใดบอกเคยย่านดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไป ให้คนเขายอง
กะดนแล้วเดที่เฮาสองคนสู้มานำกัน อายก็ยัง ยืนยันเสียเจ้านั้นดังลมหายใจ
น้องก็คือกันสิหักแต่อายบ่ยอมมีภัยตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตายสัญญาจากใจ
บอกอีหลีเด้อ
สิมี อายผู้เด
ท้องเหีลวบอกอีหลีบ่หน่อยท้องเหลว
ยว ท้องแหล่เบาอีหลีท้องแหล่คิดฮอดไอ้หลายลูบ่
อย่าตัวอายเด้อ
บ่ตัวจ้ามาจอบอยู่หน้าสุมือเนาะ
อายก็มาจอบท้องเหลวคือกันนั่นล่ะ
บ้านมันนี้เปียวเมียใหม่แล้ว
อีแม่เราบ่ให้มาจักเที่ยจักแนวใด ไปถือไปซ่าอีแม่เด้อท้องเหลวเด้อ
ไอ้บุญนะกับยาซ่าแม่ท้องแหล่เด้อ
อยากถามหัวใจ ว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่น้ำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพันยันเจ้าไว้วันสันเดเด ลา
แค่เห็นหน้าคนดี น้องก็เศร้าเมื่อยบอกแค่เรื่องใดบอกเคยย่านดอกปัญหาน้อยใหญ่สิสู้ลุยไป ให้คนเขายอง
กระดนแล้วเด้ ที่เอาสองคนสู้มานำกัน อายก็ยัง ยืนยันเสียเจ้านั้นดังลมหายใจ
น้องก็คือกันสิหักแต่อายบ่ยอมมีภัยตั้งแต่มือพ่อจนฮอดมือตายสัญญาจากใจสิมีอายผู้เดียว
อายก็คือกันสิหักแต่เจ้าบ่ยอมมีภัยตั้งแต่เมื่อพ่อจนฮอดเมื่อตาย สัญญาจากใจ สิมี เจ้าผู้เดียว ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ท้องแหล่
จ้า
อ้ายว่าเฮาไปว่าออกกันอยู่ข้างโพ้นทางคุณบ่ท้องแหล่
ไอ้บุญนักท้องเลน่ะแห้งตัวอีเมอยู่เดี๋ยวว่ามาอากันแท้หน้าน่ะเร็วๆเดี๋ยวอีเมเสียวว่าพอได้นี่
ไปสัตว์ท้องแหล่ไปขอบคุณรางวัลน้ำใจเลยนะครับไปท้องแหล่ปะ
ไปไปไป
ยายบุญกองยองขึ้นยืนขันแท้แล้วแล่ซอง
อ๋อ
เสียงว่ามาทางไหนล่ะ ตาเลียวมองแข้งหัวเห็นงัวน้อยปล่อยมา ลอยเขาเล็บเบียกล้าเหยียบนอคาหากินของ งัวอีหลีตัวนี่แม่ มางัวอย่างมาเอิ่นว่ากับแก่สั่นมานี่ เท่าบุญกองศูนย์แห้งปลาบักแตงกูเบิดแล้ว เบิดแล้วบาทที่นี่ปลาบักแตงกูหามึงเอ้ยเต็มพวนดินไปเมื่อวานนี่
มึงห้องอัตแตกยังเป็นประมาณไรยี่หามึง
มึงก็ดึงออกมาทำไม กูก็แห้งปวดขา
ว่าเมียมันคือแม่งกอกมาดเสีย
เป็นหยัง
โอ้เขางัวแย่หีกู
โอ้ยช่างว่าเป็นลมนั่นก็ได้
อ๋อ
จังเหม็นกูขั้นแขวขาให้ตายดับแนวสาแล้วคือสีสวง
ว่าเขาอีแปลงบ้าง
เหลียวเบิ่งเนี่ยมันจองกินบักม่วงหน่วยมันเหียเต็มพื้น เอาเสียมทืนให้เท้าตาย นี่นอ เอา
งัวเอาเงินก็เป็น
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ตะงัวล่ะคนใจแม่ไม่ได้สแตก
โอ้ ว่าก็เอาเงินเปลี่ยนบาน มึงมาดีดูบักงัว ไม่ยังระบาดเนี่ย
อย่า
โอ้ยคือห่าวเถอะเนาะได้เงินนี่เนาะ
คือหาวคือหักแค่เนาะ
ไม่ได้บ่ได้เงินกว่าเป็นพ่อเรียนผมซะ
จับมันไว้หาจับมันไว้
จับอยู่
กูเสียทายมันตายมือนี่
จะไปเห็นหัวเขา ได้จะไปตีมัน โอ้ยตายแล้ว
ยินเสียงไห้ปังปังดังมาตะแกสวนคือเสียงอีแม่กับไอ้บุญหนักกับบังกันน่ะ
เสียงอย่างละท้องแหล่ไปบ้างทำไมท้องแหล่ เสียงอย่างคือเสียงดังแต่ท้องแหล่
มันว่าไอ้บ้านนั่นน่ะ
เอ้า แดง แดง ผู้ใดมาขาง่วงเขาปะนี่
ไอ้บุญหนัก ทำไมมันตายแล้วทีเนี่ย
ผู้ใดมาขาง่วงไอ้สิท้องแหล่
ตีหัวเขาจะว่าตาย
แหละ มึงเคยมาน้ำเขา
ไปปล่อยให้พวกไปลามง่วงไปจังไหนมันปล่อยให้เป็นแบบนี้นี่ไอ้ฮะ
มึงออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้มึงออกมาเดี๋ยวนี้
แม่ จะฟังก่อน กระแหล่ไปอากันแท่หน้าล่ะไอ้บุญหนักก็ได้มาหน้าก็ได้พอกัน
อีเมียเขาหูแล้วสิมาจังไหนมานี่
แล้วแม่น่ะเป็นอย่างที่ไปตีว่าเพิ่นมันตายได้แต่แม่
สร้างมาแล้วมึงไม่ได้นัดแนะกับเขาเป็นบ่
แต่ว่าได้นาเดเมมันพอกันโดยบังเอิญนะเนี่ย
แดง
กูบอกแล้วอย่ามาคบข้าสมาคบกับชุ่มนี่ บักบุญนักบุญรัก
ครับแม่
หัวสุดนี่
แม่ล่ะครับแม่
สมน้ำหนามาเนี่ย มาหาเขาหัวเขาสวนกู
แม่ ภาษาง่วหน่อยมันเขาหัวเขาสวนเจ้านี่เจ้าไล่มันหนีเขาได้ตัวแม่ ว่าจำเป็นต้องมาตีมาขามันตายมานี่ได้แม่
อ้าว แล้วเวียกเก้าเวียกสิบอีหยังฮะสูสองคนยังเลี้ยงงัวบ่คุ้มหุ้ยงัวตัวเดียวนึงก็ได้
เออ
สมมันแล้วสมมันตาย
ผมเนี่ย ตีหน่อยซะเนี่ย
หยุด
สาใจ
บ่ต้องหัวเยอะๆเลยท่อแม่บุญกอง เฮามันผิดทั้งสองไม่ใช่กองแห่งผิดแห้งขาอีแดงว่าเท้าแหล่เอ้ยพี่บุญนักใจเล่าขั้นพี่ผิดไปอภัยให้พี่ได้เด้อแหล่
ไอ้บุญไม่ได้ผิดดอกไอ้
ภาษาง่วเขาหัวเขาสวนจะซึกมาเฮ็ดคักเฮ็ดเนี่ยแท้
อีแม่นั่นแหละ ตั้มบักแตงบักทั่วบักเขียบักกอบักหุ่งเนี่ยปลูกเอาไว้ก็ได้เป็นอย่างคือขาหัว
เมียนอยู่ดอกท้องแหล่
ขาแม่ขั้นแปลงหูเนี่ย มันสิสั่งเขาสำใดแม่แต่นี่เพิ่นก็สั่งเขาคักพอแห้งแล้วแม่
ห้องแหล่แทนทีมึงสิเข่าข่างแม่
แม่หูแล้วสิว่าจังไหนมาเนี่ยอายลามมาแนวใดนี่
มึงไปเข่าข่างเขาบ่ฮะ
โอ้ยแม่
ป้าดกูว่าศูนย์ให้ลูกนะฮะ ขึ้นเมื่อบานเลยเด้อ
โอ้ย
ขึ้นเมื่อบานเดี๋ยวนี้พระเอื้อยสูเมื่อ
แม่ใจเย็นๆมันไม่ผู้ใดอยากให้มันเกิดขึ้นดอกเจ้าก็ค่อยเบาเนี่ย
ใหญ่เขาเมียก่อน นั่นเข่าข่างเขาปับไปเข้านี้
ไอ้บุญหนาค่อยเบากับอีแม่เด้อ
สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอน หัวสูงมาเขาหัวเขาสวนมาตู
เออมุนเอเล่ดิ
แม่สูอยู่ใสคือมา
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
แม่สูอยู่ไสแม่สูอยู่ไสแม่มึงอยู่ไส
เลี่ยกันเราก็เรียกแต่ลี่อยู่หน้านั่นน่ะ
อีแม่หูแล้วสิว่าจังได
ไปเอิ้นแม่มึงมา
เอิ้นมาคุยกันเลย
กูเอาเรื่องเอาความแท้
โพดโพแทก ภาษาซ้ำนี่นี่
เจ้าจะว่าไปลามมาแนวใด
หันเก่งมาเลยเขาจะ
ฮะ เอิ้นหากูบ่
ฟังสันตะกี้
ไผ
แม่
ไผเฮ็ดหยัง
โอ้เนี่ย
ตายแล้วนี่
มึงขางัวกูบ่ พากันหุ่มกัดลูกกูเนาะ
โอ๊ย
อีหมาเอ้ย ฮะก็ใจร้ายใจดำคักแท้
มึงที่ว่าโหมกัดยังกูว่าแม่นหมา
หมาละมึงอ่ะ
พูด มาแล้วว่าฟังหน้าฟังหลังเนาะมึงเห็นบ่นี่ขวางกูเสียหายนี่มันตายนะมันสมควรแล้ว
ของมึงเสียหาย
เออ
ภาษาว่ามันกินของมึงเนี่ยมึงไล่มันออกซื่อๆกันแล้วมึงกลับมาคิดค่าเสียหายน้ำกูตีอันนี้มึงมา
เออตีตามมาหลดแม่
มันอะไรอีปอบฮะ
โอ้ย
ตีมาหลดแม่ตี
โอ้
ศูนย์
ทางมา
ย
แท้
หลดแม่
กูพอใจที่ขาไม่หยังบ่ฮะ
ฮะ
กันในเมืองง้อสูเขามาหัวมาสวนกูนี่มันพื้นที่ของกูเฝ้าหนีค่ะแม่เฝ้าหอบกันหนี้
มึงบ่ต้องมาไล่กูเลยกูไม่อยากอยู่หรอกกูย่านขี้เหี้ยนติดกูบักข้างกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
เออ
เออ
มันบ่ฮะแล้วอย่ามาหาเขา
ตีมันโลด เออลูกหมา
เขา
ลูกหมา
เอามันตายน้ำงวดสะบ้าลูก
พูดไปจัดการ
เออ
ยายบุญกองคุณมันขางว่าตัวละแสนเนาะ
แต่สิว่าโพดว่าพ่อว่ากูสิสะอ่อนลูกมึงเนาะอีกคำแปลง
เออ
ลูกสาวกูนางงามกระดอกกระเดียกูให้เอาไผก็ได้ผู้รวยๆบ่ซ้ำนาน ลูกไส้มึงดอก
มันงามบ่ได้เครื่องเจ้าดอกแม่
มึงก็คิดว่ากูสิเอาสันบอกฮะ กูบ่เอาคือกัน มึงบ่ต้องมาเบาแล้วอีขี้ขาอีสันดานอีหาทางตับทางปอดมึงอีใจดำกูคือศูนย์แห้งแกมึงกับกูไปเจอกันเฮี้ยนกันนั่นเลย
เออตีทางมาหลดแม่
กูเสียเรื่องเอาความมึงกูสิปั๊บสิไหมมึงมึงข่างว่ากูตายไป
ข้างหัว เอ้ยคำแปลง มึงอยากได้หลายมันบ่คาปรับนี่
เออ
มึงอยากได้หลายไปฟ้องเอาสารหมาผู้นี้อันนี้
โอ้ยด่ามันแบบนี้
โคตรแม่งบอกพ่อไปฟ้องศาลหมาฮะ ฮะ
มึงนี่เนาะมึงเบาบ่แล้วมันบ่เขาส่งละเขาท้องสาอยู่ไสวะ มานี่เท่า
โอ้สูนหลายจนว่าผีน้องเมียกู คำแปลงกูยืนฟังมาโดดแล้วมึงนี่สร้างแถลงแปลงปั้นปั้นน้ำไปตอดไปตัวเนาะมึงเนาะ
ป้าดแม่มันออกมามันกับเข่าขังเมียมันเหรอแม่
เอาเมียกูเนาะ
เข้าคางกันมับมาปั๊บฟังหน้าฟังหลัง
กับเมียผัวเมียกันเนาะ
นี่
เมียมึงน่ะเป็นคนผิดมันมาขางว่ากูตายมึงเห็นบ่มันขางว่า
เอ
เออ้ตีทางมาหลดแม่ทางมาหลดตีทางมาหลดทางมัน
ยโอ้ย
อ้าวเอา
คักทางมันคัก
อ้าวมันสมควรตายแล้วง่วงมาสูมันมาเขาหัวเขาสวนเมียกู
คอย คอย
มึงก็ต้องมาเบาเลยกูเห็นหน้ามึงกูเห็นซักมึงแห้ง
เออ
อีขา
ทางลอย
ตาย
อันห้านี่ก็สู้เขากับว่า
นี่มันมาเทียบดีเว้ย
มึงกับกู เจอกันเฮือนกันนั่น อีสันดานหมาอีขี่ขาอีซาดซัว
เขา ขา
อีหันจกตับจกปอดมึงอีญาติผัวกู
เออด่ามันคักรถสูมาเอาว่าไปแล้ว
มาเอางัวไปแล้ว
อีญาติผัวกู
อุ้ยมึงก็เฝ้าไปแค่มาตีกันกับกูก่อน
เอาไป แลกโทษ ยังกำนันเลยมึงอ่ะ
ไว้พอแห้งเลยจะไปคุ้มตีเขาอยู่บนสภาพเจ้าของเจ้าก็ได้
กันเขา วันนี้กับว่าตีนี่ก็ได้
เจ้าอะไรไปบอกเจ้ามาจัดการกับเขา
โอ้ยเดี๋ยวที่ว่าคอยทำลายร่างกายผู้ยิ่งไปเอาเงินมาเจ้าไป
ป้าดลูกติวเตอร์ลูกชายข่อยมาแล้ววะ
โอ้ยง่วงยังกลัวมันย่มมาตูดเลย
ช่างมากเนาะสมัยกูนอนหลับก่อนจังมากเนาะหามเลย
แดงใจวายอยู่
นี่
เอาแต่สิไปเรื่องให้กำนั่นต้องไปว่าพวกผมว่าไปดอก
ขอบคุณค่ะ
เขาบ่ต้องไปดอกเขา
บ่ต้องพากันไปเฮ้า
ขอบคุณค่ะ
ไปว่าถือกับกำนั่น
ไปว่าไปแม่มาละให้มันจากได้ไปฟ้องเอารถ
ไปอาจารย์
มันคือแพงเสียงว่าเพื่อว่ากลางมุงมันนอนว่ากูสั่งมาเว้ย เอ้ยว่าแล้วสิไปก่อนพ่อแม่เอ้ย
โอ้10 บาท 5 บาทเก่าเนาะ
เพลงหยังก็เท่า
เพลงเจ้าก่อนเหมือนเนี่ย
เอาคือวางสั่น
เออเดี๋ยวก่อนสิร้องอีกเพลงหนึ่งเหมือนเนี่ยพระเจ้าขอแพ้ลบ
โอ้บอกพอดีแล้วเพิ่นคอยอันไผ่รักที่แกงสะพื้อคอยก็ได้ <laughs> รักไผ่ที่แกงสะพื้อโอ้ย
ขึ้นรถอาจารย์ไปเร็วรถเอ้า จวดเลย
ฝากมอบพิเศษให้กับน้องตากับน้องจอยน้ำเด้อ
ขอบคุณดารา TikTok นะคะคุณพี่ติวเตอร์นะคะ